การศึกษาดี ฟรีค่าใช้จ่าย มุ่งมั่นพัฒนาทุกช่วงวัย ฝึกทักษะภาษาอังกฤษจีน ญี่ปุ่นได้ โปรดไว้ใจโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยาค่ะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง รับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานตัววันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง รับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานตัววันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง รับสมัครตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานตัววันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะได้รับนะคะ หนึ่ง เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สอง ทางโรงเรียนจัดการเรียนการสอนหลากหลายภาษา อาทิ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น สาม นักเรียนจะได้รับสมุดเรียน หนังสือเรียน และอุปกรณ์การเรียนฟรี อาหารเสริมนมโรงเรียน และอาหารกลางวัน ในระดับประถมศึกษาค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่รั้วเหลืองแดงค่ะ